แต่สมัยนี้แต่ก่อนต่างกันไงครับพี่
อ้าวมันยากสมัยนี้ยากหน่อย นะ จะไปประเจิดประเจ้อไม่ได้ นะ ขืนเสือกทะลึ่งทะเลอทะล่าไปประเจิดประเจ้อ แม่งถ่ายรูปแก๊กเดียว โพสต์ลงโซเชียลชิบหายเลยคนนี้ เจ๊งเลย
เคยได้รับผลกระทบอะไรโดยตรงกับตัวเองไหมจากการทุจริตคอร์รัปชัน
คิดยังไงเหรอ เพราะจริงๆแล้วผมเกลียดเลยนะ ไอ้พวกที่แบบว่าหากินกับพวกหน้ากากหรือว่าอะไรเงี้ย คือทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้วคือทุกคนอ่ะต่างคนต่างแย่มันคือทำอะไรทำไม่ได้เลยทำมาหากินก็ไม่ได้ แล้วคุณยังจะมาแบบว่า คุณมาหากินกับตรงนี้ทำให้คนอื่นที่มันเดือดร้อนอยู่แล้วต้องมาเดือดร้อนเพิ่มขึ้น
เรื่องเล็กๆไม่ค่อยโดนเอาเป็นว่าเรื่องที่แบบว่าตัวเองเคยโดนแล้วกันก็คือเราเป็นคนแบบประกวดเต้นประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนที่แบบ ไปประกวดกับเราแล้วเหมือนเป็นลูกผู้ว่าเป็นลูกของจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็ได้รางวัลแต่ว่าใน mark คะแนนเราไปขอดูคะแนนเพราะว่าเราจะกลับก่อนอะไรเงี้ย ก็คือเราก็ได้รางวัลนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วพอผลประกาศออกมาก็คือเราก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มารู้ทีหลังว่าอ๋อเขาเป็นลูก ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแบบอ้าวแล้วถ้างั้น ผลงานมันก็ไม่ได้วัดคุณภาพของคนสิ
จอนพูดถึงเรื่องโครงการที่มันเข้าตัดถนนเข้าป่า
อย่างนี้ไง ตัดธรรมดาไม่ได้วิวมันไม่สวยสองข้างทางนี่มันไม่มีต้นหมากรากไม้อะไรพวกนี้วิวมันไม่ได้ต้อง นี่เลยต้องตัดผ่าน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ ลามเข้ามาในเมือง ปลูกต้นไม้เสร็จพอใหญ่ได้ที่โค่นมันซะโค่นเสร็จปลูกแป้งทับที่เดิมอ่ะ
มันบอกละสายไฟ
ละสายไฟละสายไฟเดี๋ยวไฟดูด นะ
มันได้ทั้งสองทางสองเด้งใช่ไหมทั้งงบเบิกงบปลูก
เอาถูกต้องสิ
ตัด
ถูกต้องถูกต้อง
จ่ายอะไรไปบ้างกับลูกเราเนี่ย
จ่ายค่าครู ค่าห้อง ค่าโต๊ะเก้าอี้ ที่มันไม่สมประกอบแล้ว ค่าชอล์กค่ากระดาน อิฐ หิน ปูน ทราย
นี่ผมไม่เลยนะผมมองว่ามันไม่เหมาะอยู่แล้วอะครับผมเองผมไม่ชอบอยู่แล้วพวกไอ้
แดก เข้าใจไหม เออ
ไม่เว้นแม้แต่เงินคนพิการ
จากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง และยังไม่ได้
โดยเฉพาะโครงการ
กระบวนการ
ข้อสรุปที่ชัดเจน
ทุจริตอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนที่ถูกยักยอกไป
มีการลักลอบทิ้งขยะมากขึ้น
ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ถูก
มีการปล่อยน้ำเสีย
ที่ชาวบ้าน
ร้อง
ชำรุดทรุด
ลำบากมาก
และผู้
โทรม
ที่สุด
ร้องเรียน
เอาจริงเวลาพวกเกิดเหตุการณ์พวกทุจริตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแม่งกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์แม่งก็ได้กันอยู่เป็นวงอย่างนั้นน่ะ แต่บางทีมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์จากแค่ตรงนั้นไงพี่มันไม่ได้ได้แค่ผลประโยชน์อ่ะ มันได้ผลกระทบทุกๆครั้งที่มันมีคำว่าผลประโยชน์มันจะมีผลกระทบเสมอเลยพี่ซึ่งพอมันเกิดผลกระทบพวกเนี้ย แม่งเป็นปัญหาแล้วพี่
ประเทศจะไม่เจริญเลย ไปตรงนู้นคุณก็ต้องให้ ไปตรงนี้คุณก็ต้องจ่าย เลิกเถอะค่ะ ขอเถอะค่ะ พอได้แล้วค่ะ
มันซึมลากลึก ไปถึงวัฒนธรรมไปถึงหลายๆอย่าง ในการใช้ชีวิตของคนในประเทศนี้จนบางทีเราอยู่กับมันจนความเคยชินอะ
เราจะไม่ไปจ่ายหรือไปอะไรแล้ว เราต้องมีปากมีเสียง เราต้องเริ่มพูดออกมาได้แล้วว่า ฉันจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะ ฉันจะไม่ให้คุณมีความสุขแบบนี้แล้วนะ ในความทุกข์ของคนอื่น ฉันจะเป็นหนึ่งตัวอย่าง เป็นหนึ่งก้าวแรกที่ทำให้ทุกคนเห็นว่า ไอ้วิธีแบบนี้ที่คุณทำมาเนี่ยมันผิด เราจะสอนให้เขารู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร
ให้คุณเป็นนักการเมืองเหอะให้คุณรวยมหาศาลหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นคนที่คิดโกงชาติหรือโกงใครก็แล้วแต่ ลงรถกูไปเลย จบ
ถ้าใครที่ ได้มีโอกาสหรือว่า ผ่านไปเจอสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากล ที่สอบไปถึงการทุจริตหรือการโกงในรูปแบบไหนก็ตามอ่ะ อย่าปล่อยเลยอย่าปล่อยให้มันผ่านไป เข้าใจว่าบางทีมันเหมือนอาจจะแบบเหมือนเราเอาตัวเองเข้าไปเอี่ยวโดยที่มันไม่ได้จำเป็นอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรายังปล่อยมันไปอย่างเงี้ย มันก็จะอย่างลากลึกลงไปมากกว่าเดิม จากที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยอย่างที่ทุกๆคนเห็นอยู่แล้วอะ เราอยากให้มันแย่กว่านี้หรือเปล่า เป็นหน้าที่ใครพวกเราไหม ที่เราจะต้องดูแลด้วยกัน